ซึ่งดีมากถนอมธาตุขันธ์อาจารย์ได้ดี เพราะถ้าให้ด่าเนี่ยไม่ไหว ถ้าให้มาด่าเนี่ยเมื่อกี้ไปเรือนจำมานี่คือด่าฉ่ำมาก แล้วก็พอเวลาออกมาเสร็จปุ๊บมันหมดแรง ตอนระหว่างนั่งรออยู่เหมือนไข้มันจะขึ้น ไม่แน่ใจว่าเป็นทอนซิลหรือเปล่าเพราะมันเจ็บคอมันก็เลยทำให้น่าจะเป็นหนองมันก็เลยมีไข้ อ่อนๆก็พยายามพักแต่มันพักไม่ได้ เมื่อคืนก็ลุ้นมันเริ่มมีอาการลุมๆตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็เราก็ภาวนาไปเช้าวัน มามันหายดีขึ้น สายๆอาการกลับมาอีกแล้ว สักพักหนึ่งเข้าเรือนจำเสร็จแล้วก็เริ่มมีอาการ เริ่มแย่เหงื่อออกเพราะกินยาเข้าไป แล้วก็มีอาการแย่ลงเรื่อยๆพอเวลาขึ้นบรรยายเสร็จปุ๊บทีนี้ด่าฉ่ำเลยหายเป็นไปทิ้ง การด่านี่เยียวยาทุกอย่างจริงๆนะ แต่ที่นี่นี่ไม่น่าจะหายง่ายๆเพราะไม่ได้ด่านะ ถนอมคอไปก่อนคือเราลากยาว ลากยาว จากการบรรยายธรรมมาโอ้โหแบบหลาย หลายสัปดาห์ไม่ได้หยุดเลย มันหนักมาก แล้วก็เราไม่ได้พัก นอนดึกตื่นเช้าทุกวันเพื่อออกบรรยายธรรม คนบัญเชิญมาเราก็ไม่ไปไม่ได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ไปพระจอมเกล้าพระนครเหนืออีกที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้เห็นว่ามีสองงาน อบจ.ปราจีน พรุ่งนี้ก็มีอีกสองงานซึ่งก็อย่าว่าอย่าให้มันล่วงไปในคืนนี้เพราะว่าถ้ามันไข้ขึ้นหนักมันไม่ไหวเนี่ยมันต้องยกเลิกงาน ก็ไม่อยากยกเลิกเพราะเขาก็รอเรา เมื่อวานนี้ก็ไปบรรยายพระจอมเกล้าพระนครเหนือมาแล้วรอบหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย คน พรุ่งนี้ก็อีกรอบหนึ่งเป็นอีกชุดหนึ่ง ก็เชิญแล้วก็ต้องไป พอดียี่สิบกับยี่สิบเอ็ดอาจารย์หยุด หยุดพักสองวันเพราะมันลากมันลากมันนานมากก็เลยโอเคมีโอกาสได้พักผ่อน สักเล็กน้อยทีนี้ ที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรม มี การภาวนา อยู่กันเป็นประจำ พวกเราภาวนาอยู่ใครในที่นี้ไม่ได้ภาวนาบ้างมีไหม คนที่ไม่ได้ภาวนายังมีอยู่เนาะคนเดียวใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยว ฟังไป คนเราพอเวลาจะเริ่มต้นในการ ภาวนา <coughs> หลักสติปัฏฐานสี่ คือเราเนี่ยชอบฟังธรรม หลายคนฟังธรรม แต่ฟังธรรมแล้วเนี่ยเราลืมไปว่ามันต้องลงมือปฏิบัติ การฟังธรรมเนี่ยเรียกว่าการ ศึกษาพูดง่ายๆคือศึกษาปริยัติ แต่ในขณะที่ฟังเนี่ยมันเป็นปฏิบัติด้วยได้ไหม ถ้าใครควรตามได้เป็นปฏิบัติด้วย ดังนั้นมันต้องกลับมาถามตัวเราเองว่าเวลาเราภาวนาหรือเวลาเราฟังธรรม ในขณะที่เราฟังธรรมเราได้ภาวนาด้วยไหม หรือในขณะที่เราภาวนา เราได้พิจารณาธรรมด้วยไหม ดังนั้นการพิจารณาธรรมเรียกว่าวิปัสสนา การพิจารณาในใจโดยแยบคายเนี่ยคือการพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา การพิจารณาว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา มันไม่มีตัวตนจริง ดังนั้นการพิจารณาในใจโดยวิปัสสนาเนี่ยจะต้องพิจารณายังไงก็ได้ให้ตัวเอง ไม่มีความเป็นตัวเอง พิจารณาจนกว่าจะเห็นว่าตัวตนฉันไม่มี ตัวกูของกูไม่มี มันมีแต่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตนของเรา มันไม่มีจริงเท่านั้นอ่ะมันยึดเอาเอง ของพวกนี้เป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่มีเราเข้าไปยึดไอ้สิ่งนี้คือของกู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 มันของกูหมดเลย สุดท้ายไอ้ของเหล่านี้เสื่อมได้ไหม ได้เมื่อมันเสื่อมได้มันจะเสียใจเพราะเวลามันเสื่อมไหม ต้องเสียใจต้องทุกข์ร้อนต้องร้องไห้น้ำตาไหลเพราะอะไรเราไม่อยากให้มันเสื่อม อยากให้มันอยู่คงทนแบบนี้ไปตลอดแต่มันอยู่ไปตลอดไหมไม่เพราะมันเป็นของเสื่อมได้ สิ่งใดเสื่อมได้ไอ้นี่แหละเรียกว่าทุกข์ เราก็เลยไปเกาะไอ้สิ่งที่เป็นตัวทุกข์เราก็เลยทุกข์ไปตามไอ้สิ่งที่เป็นตัวทุกข์กองทุกข์นี้เรียกว่าปัญจุปาทานขันธ์นั่นแหละคือกองทุกข์ สรุปง่ายๆคืออุปทานขันธ์ห้านั่นแหละคือกองทุกข์ของเราทั้งหลาย ดังนั้นเรายึดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตัวตนของเรา รูปคืออะไร มหาภูตะทั้งสี่ ดินน้ำไฟลม พวกเรามีดินน้ำไฟลมกันไหม มีกันทุกคนร่างกายที่เราจับต้องได้ตอนนี้นิ่มไหม นิ่มถ้าวันหนึ่งเนี่ยตายเพราะกายแตก เราจับร่างกายตัวเองจะยังนิ่มอยู่ไหม ไม่นิ่มมันจะเดินสู่ความอะไรเริ่มแข็งกลับกลายไปเป็นธาตุดิน ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่เห็นหรอกว่าร่างกายของเรามันไม่ใช่เราเพราะอะไรเรายังสยบมัวเมาในมันอยู่เป็นประจำดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไอ้กายที่นั่งอยู่ตรงนี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม อย่าทำให้กระจุกตัวกระจายมันออก น้ำก็อย่างหนึ่งดินก็อย่างหนึ่งไฟก็อย่างหนึ่งลมก็อย่างหนึ่งอย่าให้มันกระจุกรวมตัวเป็นก้อนเดียวเวลาพิจารณา เพราะอะไร ตอนนี้เราถึงความยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันขณะได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเห็นว่ามันเป็นก้อนเดียวกันทั้งหมด เราไม่ได้แยกว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติ เราไม่เห็นดินโดยความเป็นดินเราไม่เห็นน้ำโดยความเป็นน้ำเราไม่เห็นไฟโดยความเป็นไฟเราไม่เห็นลมโดยความเป็นลม แต่เราเห็นของทุกอย่างว่าเป็นอัตตาตัวตนของตัวเราเอง ถ้าเราเห็นแบบนี้ ไม่ทำให้มันแตกกระจายออกไปเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอันเราจะไม่มีทางเห็นได้เลยว่าชีวิตนี้มันไม่ใช่เรา ทำไมมันจะไม่ใช่เราอ่ะ ก็เราลองดูตัวเองทุกวันนี้สิ แก่ไหม แก่ มีใครไม่แก่ไม่หลักฐานมันคาหน้าขนาดเนี้ยนะ แสดงว่ามันแก่ด้วยกันทุกคนมันไม่มีใครไม่แก่ แสดงว่าความเสื่อมแบบนี้มีกันทุกคนถูกต้องไหมเนี่ยมีหมอนั่งอยู่ ใครในที่นี้มีใครไม่เคยกินยาพารามีไหม ไม่มีแสดงว่าความเจ็บป่วยได้ไข้เป็นธรรมดาที่พวกเราต้องเผชิญ ใครในที่นี้มีใครไม่ตายไหม ไม่มีแสดงว่าความตายเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องเผชิญ มีใครในนี้ไม่เคยเกิดมาไหม ก็นี่นั่งหัวโดอยู่จะบอกไม่เกิดได้ยังไงใช่ไหม ก็แสดงว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดา ดังนั้นการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดาของสรรพสัตว์ทุกคน ดังนั้นการแก่ของเรามันเกิดขึ้นได้เพราะมันมีเราเกิด ถ้าไม่มีเราเกิด เราจะแก่ได้ไหม ไม่ได้เจ็บได้ไหม ปวดไข้ได้ไหมตายได้ไหมไม่ได้ในเมื่อไม่มีสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดปรากฏย่อมไม่มีเหตุปัจจัยหรือเหตุผลอะไรตามมาได้ ถ้าไม่มีอาจารย์เกิดคนตื่นธรรมจะมีไหม มันก็ไม่มี ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยของการเกิดปรากฏขึ้นมาเพียงหนึ่งอย่างจะไม่มีเหตุอะไรตามมาได้เลย ถ้าเรามีความโกรธปรากฏ ผลของความโกรธคือความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายโทสะที่เกิดขึ้นในใจย่อมเผาร้อนจิตใจเราเป็นธรรมดา นั่นหมายความว่าเรากำลังกุ้มรุมอยู่กับความโกรธที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะกำลังเอาโทสะทำลายจิตใจตัวเอง คนมีโทสะคือคนที่มีอัตตามากคนมีโทสะคือคนที่มีมิจฉาทิฏฐิมากมีความเห็นผิดคิดว่าความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทนี้เป็นของน่าชื่นชมยินดีเยินยอสรรเสริญ คนในโลกเราทุกวันนี้ยินดีเยินยอสรรเสริญต่อความโกรธคือโทสะ ช่วงนี้มีสงคราม อาจารย์เห็นคนเชียร์สงครามกัน เยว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 โอ้ดีจังเลยบอมเลยสนุกดีจังมันระเบิดสะใจดีจังเลย เราเห็นความตายของคนเป็นธรรมดาเพราะด้วยความพยาบาทโทสะของเราเป็นที่ตั้งมันจึงถึงการทำลายทำร้ายเบียดเบียนกันและกันได้ในปัจจุบันขณะ คนสั่ง ที่กดปุ่มให้คนยิงคนสั่งนะ ไปเกิดเป็นสัตว์นรก คนยิงเป็นสัตว์เดรัจฉาน คนยินดีปีดากับการระเบิดในครั้งนี้ไปเกิดเป็นเปรตวิสัย คือวิสัยแห่งเปรต ทุกอย่างมันมีผลของการกระทำ ทีนี้เราจะดับโทสะราคะโทสะโมหะ เราจะดับยังไงราคะคือความกำหนัดย้อมใจอย่างยิ่งอยากได้อย่างมาก ตัดไม่ได้เลยฉันอยากได้อันนี้ฉันต้องได้ฉันอยากได้ผัวตัวนี้ฉันต้องได้ฉันอยากได้เมียคนนี้ฉันต้องได้ฉันอยากได้ชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญเงินทองเงินตาฉันต้องได้ นี่เรียกว่ากามราคะ เราอย่าคิดว่ากามราคะมันคือการเข้าไปเสพไปมีเพศสัมพันธ์กันไม่ใช่อย่างเดียว มันคือสิ่งที่ใจเราเข้าไปสยบมัวเมาในความเพลินพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นแหละเรียกว่ากามราคะ เรามีกามกามราคะเรามีกามตัวนี้เป็นตลอดเวลา กามคุณนั่นน่ะ ห้าอย่างตาหูจมูกลิ้นกายนี้คือกามคุณ คุณของกามมีไหมคุณของกาม เราคิดว่า ไอ้ที่เราเสพกามเสพกามกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ร้อนจะเป็นจะตายเดินสู่ความเสื่อมเดินสู่ความตายเราคิดว่ากามมีคุณไหม ใครว่ามีบ้างยกมือขึ้น ใครว่ากามไม่มีคุณเลยยกมือขึ้น อ่ะแล้วที่ไม่ยกคือ เอ๊ะมันยังไงวะสรุปมันยังไงไม่แน่ใจกูไม่ตอบดีกว่า อย่างน้อยกูรอด คือเวลาเรามีกามคือคุณของกามตากระทบรูปมีความพอใจเกิดขึ้นไหม ตากระทบรูปมีความไม่พอใจเกิดขึ้นได้ไหมได้แสดงว่าถ้าเราเห็นแต่สิ่งที่น่าพอใจเราจะเดินออกความทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเราเห็นแต่ความเพลินพอใจของมันอย่างเดียว แต่ถ้าเราเห็นโทษของมันด้วยว่าเวลาตาไปกระทบรูปที่ไม่น่าพอใจ เรารู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังทีนี้เริ่มเห็นโทษของการที่ตาไปมองหรือยังว่ามันทำให้เราทุกข์ร้อนใจยังไง ตาไปมองเห็นสามีภรรยาของตนเองกำลังนอกใจเราความทุกข์เกิดไหม เริ่มเห็นโทษของกามหรือยังว่าเมื่อเข้าไปกระทบเมื่อไหร่ความทุกข์ร้อนใจย่อมเกิดขึ้นมานั้นนี่แหละ มันมีทั้งคุณและมีทั้งโทษ เห็นแต่คุณอย่างเดียวไม่มองเห็นโทษที่เกิดขึ้นคือโทษอันต่ำทรามของมันย่อมเดินออกจากความทุกข์เลวทรามนั้นไม่ได้ เราจะไม่สามารถเดินออกจากความทุกข์เหล่านั้นได้เลยดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ทุกอย่างมันเดินไปตามเหตุตามปัจจัย ในฐานะที่พวกเราทุกคนเป็นนักปฏิบัติภาวนา ยังมีใคร ดูดวงอยู่ไหม เอาเฉพาะตรงนี้นะ มีไหม ไม่มีอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไหม ไม่มี มีไหมยังมีอยู่ อ้อนวอนขอร้องพระพุทธรูปองค์นี้มีไหม เวลาเจอพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีการไปก้มแล้วขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุขหมดหนี้หมดสินยังมีอยู่ไหม แม้แต่เป็นพระพุทธรูปก็ตามใครยังมีอยู่ยกมือขึ้น เราจำไว้ คนที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นโสดาบัน คุณสมบัติแรกสักกายทิฏฐิ เห็นว่าไม่มีอะไรแล้วเป็นของเรา เห็นทั้งหมดเลยแต่ยังยึดอยู่ ยังยึดอยู่ยังไม่ปล่อยแต่เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยเป็นตัวตนของเรา สองวิจิกิจฉาไม่มีความลังเลสงสัยต่อการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกเลย สามศีลปตปรามาสะหรือศีลปตปรามาสนั่นแหละ เราเนี่ยจะต้องอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว ไม่แบ่งปันอะไรตรงไหนเลยเพราะอะไรเราเชื่อมั่นแล้วว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเอกเดียวองค์เดียวเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุเป็นหนึ่งไม่มีสอง ดังนั้นถ้าเรายังไม่เชื่อมั่นว่าพระองค์คือหนึ่งไม่มีสองเราจึงเกิดความอะไรหวั่นไหวด้วยการไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพราะเรายังไม่เชื่อ ว่าพระองค์คือหนึ่งพระองค์เป็นหนทางเดียวเป็นทางพ้นทุกทางเดียวคือหลักที่พระองค์ทรงตรัสรู้คืออริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด ถ้าเรายังมีความหวั่นไหวโยกโครงเวลาเจอความทุกข์เข้าจู่โจมทีไรยังพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหมอดูร่างทรงต้นไม้ใบหญ้าลุกขมูลต้นไม้ป่าค้าป่าเขาป่าช้าป่าชัดที่ว่าเราฟังถ้าเรายังพึ่งพาสิ่งเหล่านี้อยู่แสดงว่าเรายังไม่ได้เข้าใจและยังไม่ได้ศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวจริงๆ เพราะอะไร เพราะเรายังเชื่อในสิ่งอื่นอยู่ยังหวั่นไหวว่าพระองค์เนี่ยไม่ใช่ทางรอดทางเดียวยังมีทางอื่นที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าเข้าปรินิพพานไปนานแล้วพระองค์จะมาอวยพรที่เราได้ยังไงล่ะพระองค์ทรงมรรคผลนิพพาน ดังนั้นเราจะขอเราก็ต้องขอจากเทพเทวานี่แหละศีลพัตตปรมาสะ หวั่นไหวต่อพระองค์ อาจารย์เชื่อมั่นอย่างชัดเจนว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นหนึ่งเดียวไม่มีสองทรงเป็นความจริงหนึ่งเดียวแท้ไม่มีใครเอาความจริงอื่นใดมาลบล้างความจริงของพระองค์ได้ ใครเริ่มตั้งต้นในการรู้ตัวแบบนี้ได้การภาวนาจะคืบหน้าเพราะอะไรก็มันติดสังโยชน์อยู่อะมันภาวนาไปมันก็ชนมันภาวนามันก็มาชนก็อะไรก็มันไม่ศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นแล้วมันจะเข้าถึงความเป็นโสดาบันได้ยังไง เราจะเข้าใกล้ของความว่าใกล้ของคำว่าละสังโยชน์สามไม่ได้ ทีนี้ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วว่าทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นเราไม่สามารถไปแก้กรรมในอดีตได้ ไม่มีนะใครก็แก้ไม่ได้เพราะมันคือผลของการกระทำของตัวเราเองเรากระทำอะไรไว้เราต้องได้รับผลของการกระทำนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลของการกระทำนั้นได้ ทำไว้ต้องเป็นผู้รับ ดังนั้นถ้าเรารับผลของการกระทำไม่ได้ เราก็ไม่ควรเกิดเป็นคน เพราะคนต้องยอมรับผลของการกระทำของตัวเองให้ได้กันทุกคน เพราะเราไม่ยอมรับผลของการกระทำกันในปัจจุบันเราจึงทุกข์ร้อนร้อนใจร้องไห้น้ำตาไหลเจ็บปวดรวดร้าวเพราะสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นไปตามความต้องการของเราแต่มันไม่ยอมเป็น นี่แหละเราจึงทุกข์ร้อนดีดดิ้นร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายเจ็บปวดรวดร้าว เราจะเดินออกจากความทุกข์เราอย่างนี้ได้ยังไงพระองค์จึงสอนหลักที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา เวทนาจิต กายานุปัสสนาคืออะไร ขั้นตอนการปฏิบัติตามลำดับของสติปัฏฐานสี่ ง่ายๆเท่าที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้แต่มันเป็นความยากเวลาที่เราลงมือปฏิบัติ ฟังเนี่ยมันดูปฏิบัติง่ายมากแต่เวลาไปลงมือไม่ง่ายเลยดังนั้น หลังจากฟังแล้วเวลาเราไปปฏิบัติเราต้องสังเกตอาการตัวเองว่าเมื่อเราไปพิจารณาเห็นกายเวทนาจิตธรรม แล้วเราเห็นอาการอะไรในตัวเองบ้าง ลมหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธการดูลมแบบนี้ลมจัดเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายการดูลมขึ้นชื่อว่าดูกาย ดังนั้นเราเห็นความละเอียดละออของลมว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นหายใจเข้ายาวหายใจออกยาว ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันขณะไม่คิดไหวติงไปสิ่งอื่นอยู่กับปัจจุบันขณะคือดูลมหายใจเข้าและลมหายใจออก อย่าหวั่นไหวโยกโครงต่อความเชื่อความเห็นใดๆหรือความคิดของกามราคะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉาคือนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องขวางกั้นความสงบของเราในขณะภาวนา ทำไมมันขวาง เวลาเราภาวนาเนี่ยมันจะมีห้าอาการที่เกิดขึ้นในขณะที่เราภาวนาหนึ่งกามฉันทะ นั่งสมาธิหลับตา เราก็เริ่มภาวนาไป สักพักหนึ่งกระเป๋าที่เราไปดูไว้ที่ช็อปมันมาหรือยังวะ ถ้ามาแล้วพรุ่งนี้เราจะไปซื้อเฮ้ยหรือมันมาแล้วเราโทรหาเซลล์ก่อนดีป่าวะเราเริ่มปรุงแต่งตามความพอใจของเรา กูจำได้ว่าวันนี้มันลดราคาวันสุดท้าย เราควรจะไปกดสั่งตอนนี้ไม่ได้เรานั่งสมาธิอยู่แต่เอาสักหน่อยนะไม่งั้นมันจะหายไปนะคนอื่นมันแย่งไปมันเป็น limited edition เฮ้ยไม่ได้แต่เรากำลังพอเลยพุทโธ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 แต่กระเป๋ามันกำลังมาแล้วนะ เรากำลังเริ่มมีความคิดแบบนี้ในใจเพราะอะไรเรากำลังปรุงแต่งเนี่ยเรียกว่ากามฉันทะมันเกิดความพอใจดีดตัวขึ้นมาในขณะที่เรากำลังภาวนาในขณะนั้น เราต้องละมันให้ได้ด้วยการอะไรเอาสติกลับมาตั้งอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับพุทโธ กดไว้ไม่ให้มันหลุดไปไหนเลยอย่าให้มันหลุดจากพุทโธเพราะถ้ามันหลุดจากพุทโธเมื่อไหร่มันจะไปอยู่กับความคิดเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์แห่งกามราคะ ตัวที่สองพยาบาท เวลากำลังนั่งสมาธิลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้กำลังสบายเลย สักพักพยาบาทมันดีดตัวขึ้นมา กำลังคอมเมนต์ด่าอีกคนเมื่อกี้อยู่แต่เรามานั่งสมาธิซะก่อนเพราะมันยังไม่ตอบคอมเมนต์มา เราก็เลยมานั่งเมื่อกี้มันด่าเราแบบนี้กูต้องลุกไปด่ามันมันตอบมาหรือยังวะเนี่ยถ้ามันตอบแล้วเราต้องลุกขึ้นไปตอบเดี๋ยวนี้เราก็เลยรีบพยายามเอ้ยแต่ไม่ได้เราต้องนั่งสมาธิอยู่เราต้องตั้งใจในการภาวนาอย่าไปอาฆาตพยาบาทมาร้ายใครแต่มันด่าแรงมากเลยนะ เราต้องเอาให้ได้สักครั้งหนึ่งมันจะดึงกันเพราะอะไรกิเลสมาร มารผู้มีบาปกำลังทำอันตรายแก่เราได้ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันขณะ มารคือความคิดของเราเอง มันกำลังคิดดีดดิ้นในการพยาบาทพยาบาทใครอยู่ก็แล้วแต่ในเวลานั้นเราจะอาฆาตมาตร้ายตลอดแล้วมันจะดับอารมณ์ลงไม่ได้ด้วยนะ เพราะอะไรมันเพิ่งทะเลาะกับชาวบ้านมา นักภาวนาเนี่ยอย่าไปสรรหาเรื่องทะเลาะกับใคร เพราะว่าทะเลาะเมื่อไหร่เวลาภาวนามันจะดีดเอาไอ้เรื่องที่ทะเลาะนะวิ่งขึ้นมาเลย คนที่อกหักจึงนั่งสมาธิไม่ได้เพราะอะไรไอ้เรื่องเนี้ยทั้งกามฉันทะทั้งพยาบาท รักก็รักจะเป็นจะตายแต่กูก็เกลียดมึงมากที่มึงทิ้งกูไปมันสะสมปนเปกันไปหมดมันจึงภาวนาไม่ได้เพราะอะไรมันฟุ้งซ่านมันดับเหตุของ อกุศลในขณะนั้นที่กำลังเกิดขึ้นน่ะไม่ได้ นี่คือพยาบาท ต้องละออกให้ไวด้วยการเอาสติกลับมารู้ลมหายใจ ตัวที่สามคือถีนมิทะความง่วง ความง่วงนี่เป็นศัตรูหมู่อาฆาตของพวกเราทุกคน เวลากินข้าวมาใหม่ๆพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เดินจงกรม ไม่ให้นั่งสมาธิเพราะรู้ไหมก็น้ำตาลทั้งนั้นกินเข้าไปนะสุดท้ายมันไงง่วง นั่งไปยังไงก็สับประงกไม่รอดหรอกสองสามนาทีก็ไปแล้วเปรี้ยว ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเวลาที่เราเกิดความง่วงเหงาหานอนอย่าอดทน ไม่ใช่ให้ไปนอนนะ คำว่าอย่าอดทนในที่หมายความว่าอย่าฝืนที่จะให้มันเนี่ยนั่งหลับต่อไปแล้วพยายามลืมตาเพ้อเพ้อเปิ้นเบิ้ลอย่างเงี้ยแล้วก็สับประงกแล้วก็ดึงกลับมาสับประงกแล้วก็ดึงกลับมาคิดว่าตัวเองจะดึงมันได้ดึงไม่ได้นะวิธีการเดียวคือเปลี่ยนอิริยาบถ เราไม่มีทางชนะถีนมิทะชนะไม่ได้อย่าไปเอาชนะกับมันเราอ่อนแอเกินกว่าจะเอาชนะความง่วงเหงาหานอนได้วิธีการลุกไปเดินจงกรม ลุกขึ้นยืนดูลมหายใจเข้าออกเวลาที่เรายืนดูลมหายใจเข้าออกโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งมองพื้นก็ได้แล้วมองต่ำไว้อย่าไปสายสายแสแล้วสอดแสสายตา ถ้าตาเราโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งที่พื้นถ้าตาเราหลุดจากจุดโฟกัสแสดงว่าสติเราหลุดเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าตาเรายังโฟกัสกับจุดนั้นอยู่แสดงว่าสติสัมปชัญญะเรายังตั้งมั่นคงดำรงอยู่ดี ถ้าอาจารย์ให้เราเพ่งอะไรอย่างหนึ่งวันนี้ลองกลับไปเพ่งดูก็ได้ เพ่งเอาสายตามองถ้ามีเสียงอะไรปุ๊บนะตาเราจะหลุดไปที่อื่นทันทีเนี่ยเรียกว่าหลุดเรียบร้อยแล้ว ฌานจึงแปลว่าการเพ่ง เพ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ลูกตาในการเพ่งก็ได้นะใช้ใจหรือใช้จิตเราเนี่ยในการเพ่งดูในสิ่งนั้นก็ได้เช่นเพ่งดูลมหายใจเข้าและลมหายใจออกด้วยการจับความรู้สึกเพ่งอยู่กับพุทโธด้วยการไม่ให้หลุดจากพุทโธให้รู้เฉพาะพุทโธเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือการเพ่ง ดังนั้นเราอย่าไปฝืนไม่ชนะถ้าทำจนถึงที่สุดเอาน้ำลูบหน้าก็แล้วเดินจงกรมก็แล้วยืนก็แล้วไปสาธยายธรรมก็แล้วแต่ยังไม่สามารถดับอารมณ์ของความง่วงเหงาหาวนอนหรือถีนมิทะได้ให้ทำอะไร ไปนอน ถ้าสุดท้ายแล้วทำไม่ได้ต้องนอนเพราะอะไรมันเต็มที่แล้วแต่ไม่ใช่นอนยันสว่างนะเอาสักสิบนาทีสิบห้านาทีเพื่อเป็นการผ่อนอิริยาบถพอเวลากลับมาภาวนาใหม่ทีนี้แหละจะไม่หลับแล้วเพราะมันได้พักผ่อนบางทีร่างกายมันเหนื่อยล้าเกินไป แต่เดี๋ยวสักพักไอ้ถีนมิทะเนี่ยมันก็จะกลับมาอีกแต่มันจะตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้นานขึ้นแต่เราถ้าไม่คิดเราไม่คิดจะขวนขวายในการพยายามเลยมันจะสู้ไม่มีวันชนะเลยเพราะอะไรเราปวกเปียกเราอ่อนแอในการที่จะปล่อยให้มันง่วงเหงาหานอนตลอดเวลา สะสี่ อุทธัจจะกุกุจจะ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านความรำคาญ อุทธัจจะกุกุจจะอุทธัจจะคือฟุ้งซ่านกุกุจจะคือรำคาญ เวลาเราฟุ้งซ่านเรารำคาญไหม ทำไมมันหยุดคิดไม่ได้เลยวะมึงจะคิดอะไรนักหนาเนี่ยเราจะคิดแบบนี้อยู่ในใจตลอดเวลาว่าทำไมมันหยุดไม่ได้เลยว่าออกซะดีไหมเนี่ยเอาแล้วเห็นไหมกิเลสล่อแล้วมันจะให้ออกวันนี้ไม่สงบเลยพรุ่งนี้ค่อยต่อแล้วกัน ยังนั่งไม่ถึงเท่าไหร่เลยมันจะต่อมาอีกแล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหรือลมหายใจเริ่มไม่สงบเริ่มฟุ้งซ่าน โอเควันนี้พอแล้วมั้งนั่งนานแล้ว นานแล้วมั้งหายใจเข้ารู้เอ้ยแต่เมื่อกี้มันแต่ว่ารู้สึกว่านานวันนี้นานกว่าปกติมากเลยตั้งใจจะนั่งสักสิบนาที ลืมตามากะว่านานตายหาหนึ่งนาที ผ่านไปนาทีเดียวคิดว่านานมากเราเคยเป็นมาแรกๆคนฝึกจะเป็นอย่างนี้เลยมารู้สึกว่ามันนั่งนานมากมันนานโอ้วันนี้แบบไม่เคยนานขนาดนี้มา ก่อน ทำอย่างอื่น มันมีอย่างอื่นให้ทำดังนั้นเวลาภาวนานะไปทำกิจการงานอื่นให้เรียบร้อยก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนในการมานั่งภาวนาไปทำกิจการงานอื่นไปเคลียร์ภาระของตัวเองให้เรียบร้อย ในวันหนึ่งคืนหนึ่งมีอะไรต้องล้างจานมีอะไรต้องซักผ้าไปทำเสร็จแล้วเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วค่อยกลับมาภาวนา พอเวลาภาวนามันจะไม่มีเรื่องกังวล ทีนี้มันมันก็จะถอยหลังกลับไปสี่ตัวแรกอ่ะมันก็จะเกิดความกังวล ทีนี้เวลาเราเริ่มรำคาญ เราเริ่มตัดความคิดตัวเองออกไม่ได้ทีนี้เราจะตัดความคิดตัวเองออกยังไงอ่ะเราก็ต้องกำหนดไว้ที่ลมหายใจหรือพุทโธอย่าให้หลุด วิธีเดียวเลยตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นสุดท้ายยังคงเป็นวิธีเดิมคือต้องสงบอยู่จุดเดิมไม่ให้มันหลุดโฟกัสจุดเดียว ไม่ใช่โฟกัสตรงนี้กระโดดไปโฟกัสตรงนี้